อ่าสวัสดีจ้าแม่งูเจ้าตำสั่งตำใจเยื่องกอไผ่สามนะจ้าวันนี้มา หาวัตถุดิบแต่ไม่ได้หมูกรอบกลับไปนะ เอานี่เลยอ่ำเอ้ย <laughs> อันนี้หอยอะไรกันเนี่ยน่ะ
เชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่นะคะ
ยำแหนมนู่นนู่นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
นี่นี่ กุ้งเต้นนะจ๊ะ นี่ อย่าเขย่า อย่าเขย่ากุ้ง ยำกุ้งเต้นนะเคยถ่ายไปแล้วนะจ๊ะแต่ ตอนนั้นแซวแม่ค้าก็โหได้หลายไลค์นะอาจ้า
ขิงไหมคะ
นะแม่ค้าคนสวยนะจ๊ะเข่งเลยได้คลิปเธอไปนะจ๊ะแต่
ขิงซอยไหมคะ ขิงพอดีนะ
นี่พริกกับ พริกทอด ทอดไปเป็นน้ำเพชรเพชร
นั่น เผ็ด เผ็ดเผ็ดจัดไป
โอ้ยน้ำลายแตกอืมจำรส
สามรส
อืมเขย่าด้วยเออไม่ใช่กุ้ง <laughs> ชุดนี้ห้าสิบบาทเองนะเนี่ย เยอะแยะ
ห้าสิบจ้ากุ้งเต้น
ไปทำห้าสิบ
<laughs> ก่อนได้ค่ะหมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้ละค่ะ
แยกไม่มีเหรอเขามีนี่ด้วยนะกุ้ยช่ายร้านนี้เขาก็อร่อยนะนุ่ม
ยำแล้วเขย่ากินได้เลยหมด
อยากเอาไปตำแต่มะกอก
นี่ไงก็เทลงตำเขาตำอย่างนี้เลยเทลงครกตำเลยนั่นแหละ
เพราะมันปรุงไงนิดหน่อยไง
ใช่เราใส่เครื่องอะไรหมดแล้วไม่ต้องปรุงอะไร
อืม
ถั่วนะคะจ้าวางเลยค่ะ
ทัว ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสอง
บ่ายสองถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ถึงสองทุ่มครึ่งนะ
ทุ่มครึ่ง
โอ้ย
ถึงหนึ่งทุ่ม
บ่ายสองถึงทุ่มครึ่งนะจ๊ะสองทุ่มครึ่งมาไม่เจอแล้วจ๊ะ
สองทุ่มเก็บแล้วค่ะ
จ้า นี่ทางมานี่เดินตรงมาเลย
ค่ะ
เดินตรงมาเลยจอดมอเตอร์ไซค์ที่จอดกว้างขวาง
อืม
อืม
อร่อยแซ่บนัว
นี่ อร่อยแซ่บนัวนะคะห้าสิบบาทนะจ๊ะ
ราคากันเองย่อมเยา
อืม นี่ แซ่บแซ่บกุ้ยช่ายทอดร้อนๆเนี่ย
ใช่
นี่มาแล้วก็อย่าอย่าเขย่ากุ้งเขานะเขาปรุงเรียบร้อยแล้วนะเหลือถุงเดียวแล้วนะเนี่ย
จับ
ทอด
ใช่
มาทุกวันป่ะไม่มาทุกวันนะ อืมเดี๋ยวค่อยอุดหนุนนะข้างๆเขาก็มีปูนะนี่ยำปูสองตัวเจ็ดสิบยำยำมะม่วงยำมะม่วงปูม้าสองตัวเจ็ดสิบนะจ๊ะ ก็น่า
สามตัวร้อย
อ่ะให้ถ่ายคนสวยได้ไหมจ๊ะเออนะมาอุดหนุนนะใกล้ๆร้านเนี่ยยำแหนมนะจ๊ะ โอเคนะ ร้อยหนึ่งได้สามตัวแม่ค้านี่ข้างร้านก็อันนี้แล้ว เขาจองแล้วมีจองด้วยมีจองด้วย มาอุดหนุนได้นะบ่ายเอ่อบ่ายบ่ายสองถึงทุ่มครึ่งโอเคนะคะที่ตลาดไฟเบิร์ดหรือกรมที่ดินเนี่ยจ้ะ โอเคนะจ๊ะ
มีกุ้งเต้นเอายำ
โอเคจ้ะบ๊ายบาย
ขอไม่เป็นถ้วยโฟม